วันนี้มากับการ์ด prizm ครับ แต่เป็น UFC ครับ เป็นการ์ดผลไม้กระป๋องครับ สวัสดีครับวันนี้มากับการ์ด prizm UFC ครับ ก็เรียกว่าเป็นปีแรกของทาง Panini เลยครับ เพราะว่า Panini เขาเพิ่งเซ็นสัญญากับทาง UFC ก็รุ่นออกมาก็ prizm ประเดิมเลยครับ ปีแรก แต่ว่านี่เป็นกล่อง blaster ครับ แน่นอนใบดีๆ มันอาจจะไม่เท่ากล่อง hobby นะครับ แต่ว่าถ้าดวงดีสักอย่างแล้วครับ blaster ก็ออกได้ โอ้โห มาเดี๋ยวดูดีกว่า จะออกตามที่โม้หรือเปล่าครับ ดวงดีจริงหรือเปล่า ใครจะไปรู้ครับ ผมอาจจะถูกชะตากับผลไม้กระป๋องก็ได้ครับ UFC โอเคหนึ่งกล่องมีทั้งหมด 6 ซองครับ ซองละ 4 ใบ เป็นกล่อง 6 ซอง ซองละ 4 ใบ เรียบร้อย 6 ซอง มาเปิดเลย ไม่รอช้า ดูหน้าซองกันหน่อยดีกว่า โอ้ แน่นอนฮะ UFC ที่ผมนึกออกก็แม็กเกรเกอร์เลยนะครับ ดังสุดๆ คนนี้ แม้จะเลิกต่อยไปแล้ว มาใบแรกกันปุ๊บคาวินคัตตาคาวินคัตตาครับคาวินคัตตาคนที่สองเป็นรุ่น Firework ครับอแมนดานูเนสครับอแมนดานูเนสเป็นรุ่น Firework ครับ มาใบที่ 3 เป็นเอ็ดมันชาบัสยานโอเคมาร็อบบี้ลอเรอร์ครับใบที่4ร็อบบี้ลอเรอร์ซองถัดไปเลยดีกว่าหนึ่งซองมีแค่4ใบครับ4ใบ คนแรกมาครับอเล็กซานดราลาคิกถัดโอ้ผมเห็นใบ silver มาครับโอ้ลุ้นกันจะเป็นใคร อันนี้โรดิเกสเหรอครับโรดิเกสมาลุ้นใบล่างก่อนดูใบล่างก่อนดูใบล่างก่อนฟึบใบล่างเป็นอู้โชกุนโอ้ชื่อดีครับโชกุนโชกุนลุ้นใบ silver กันดีกว่าอุ้ยเป็นมี RC ด้วย UFC ก็มีให้ลุ้น RC กับเขาด้วยครับ เป็นฟุบ เบรนแดน อาเลนครับ เบรนแดน อาเลน RC ครับ ใบ silver เก่งไหมครับเนี่ย ผู้นี้ ใครเคยชมฝีมือของผู้นี้ แจ้งกันหน่อยนะครับว่าเก่งไม่เก่งครับเนี่ย ซองถัดไปครับ โอ้แม็กเกรเกอร์ครับโอ้โห แม้จะเป็นใบ base ก็เถอะครับ มา ถ้าออกมาเป็นใบข้างหลังที่มัน green เป็นแม็กเกรเกอร์น่าจะเฮกว่านี้ครับ มา อย่างน้อยก็มาแล้วแม็กเกรเกอร์ อ้าว คนเดิมเลยครับอเลนคนเดิมครับแต่ว่านี้เป็นใบ base ครับ RC base ปุ๊บเป็น โจเซ่อัลโดครับโจเซ่อัลโด เรามา ลุ้นใบ green กันดีกว่า ปุ๊บกลับหัวครับกลับหัว Prizm UFC เป็นผู้หญิงนะครับทรงนี้ ปุ๊บ เป็น ตอเรสครับตอเรส ทิเซียตอเรสครับทิเซียตอเรส green ครับ green โอเคแม็กเกเกอร์ จะมีราคาไหมแม้ใบ base เดี๋ยวต้องไปเช็คดูสักหน่อยครับ ถัดมา เป็น โอ้โหชื่ออ่านยากครับ เป็น RC เช่นกันครับ แต่อ่านชื่อไม่ออกครับขอข้ามชื่อไปละกัน แล้วก็เป็นนี่ครับ จูเลน่าปีน่าครับจูเลน่าปีน่า โอ้โหภาพนี้ ภาพยังโหดแล้วครับน็อกเอาท์ครับอแมนดานูเนสอีกแล้วครับน็อกเอาท์น็อกเอาท์ โอ้โห และข้างล่างเป็น โรเรนเมอร์ฟี่ครับโรเรนเมอร์ฟี่ อู้ สองซองสุดท้ายแล้ว อึ๊บ ตอเรสมาอีกแล้วครับ คู่กับใบ green เลยครับคราวนี้เป็นใบ base ครับตอเรส เป็นเฟียเลสครับเฟียเลส เฟียเลสครับ โอ้เฟียเลสใบสวยดีสวยดีเฟียเลส ถัดมา เป็น อาร์ ชื่ออะไรวะเนี่ยวิเวียนอะไรครับเนี่ยเอาเป็นเรียกว่าเรียกวิเวียนแล้วกันครับ อาราอูโจครับ อาราอูโจ ถัดมาครับเป็น Vieira RC เช่นกันครับ RC โอเค ซองสุดท้ายแล้ว ได้ green มา1 silver มา1ครับ green มา1 silver มา1ฟุบ ชอน โอมาลีครับ ชอนโอมาลี อู้มี green มาอีกใบหนึ่งครับผม ไมค์เพอร์รี่ครับไมค์เพอร์รี่ข้างล่างเป็น green ขอดูใบล่างสุดก่อน ใบล่างสุดเป็น ราฟาเอลโดสอันโจสครับ โดสอันโตส ใบล่างสุดมาลุ้นใบสุดท้ายกัน ใบสุดท้ายเป็น โอ้ยผมอย่างนี้ผู้หญิงอีกแล้วป่ะเนี่ยทำไม green มีแต่ผู้หญิงเลยยังไงครับ นั่นนะครับเป็นผู้หญิงครับฮอลลี่โฮมครับฮอลลี่โฮม โอ้ green กันคนละอย่างนะครับ อันนี้น่าจะ green พอซ่านะครับ green พอซ่า ส่วนอันนี้ green อะไร ฮอลลี่โฮม โอเคครับผมก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามวันนี้มาเปิดดูการ์ด UFC ปีแรกของทาง Panini กันครับ ก็ ยังไงก็เดี๋ยวต้องขอไปดูใบ base ของแม็กเกเกอร์หน่อย พอได้ไหม นะฮะแล้วก็ใบพิเศษก็จะมีเนี่ยครับ green พอซ่ากับ green ธรรมดานะครับเป็นสองสุภาพสตรีครับตอเรสกับโฮมครับแล้วก็มี silver ครับอาเลนครับ silver อาเลน RC ครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณมากครับสำหรับ วันนี้ครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ